Home Decorative Product คือผู้นำเข้าอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ชั้นนำจากต่างประเทศทั่วโลก เราเน้นคัดสรรและใส่ใจในทุกรายละเอียด ทั้งในเรื่องของนวัตกรรม การดีไซน์ รวมไปถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยที่จะเกิดขึ้นกับเฟอร์นิเจอร์ของคุณค่ะ และวันนี้วุ้นมีอุปกรณ์ดีๆจาก Home Decorative Product มาแนะนำค่ะ Flap Stay Hinge อุปกรณ์รางเลื่อนแบบเปิดขึ้นจาก Lamp ภายใต้การควบคุมคุณภาพและดีไซน์จากประเทศญี่ปุ่น ด้วยฟังก์ชันการใช้งานที่มีดีไซน์ จึงทำให้ชุดอุปกรณ์เหมาะสำหรับติดตั้ง ร่วมกับหน้าบานตู้ชนิดต่างๆ ที่ต้องการโชว์สิ่งของที่อยู่ด้านใน เนื่องจากตัวหน้าบานมีลูกเล่นที่การเปิดและการจัดเก็บ คือเมื่อต้องการเปิดใช้งานก็เพียงแค่เปิดหน้าบานยกขึ้น แล้วเลื่อนเข้าไปจัดเก็บบนตัวตู้ และลูกเล่นของชุดอุปกรณ์นี้เองที่จะทำให้คุณได้ใช้ประโยชน์ของพื้นที่อย่างสูงสุดค่ะ เพราะการเปิดปิดของหน้าบานตู้ นอกจากจะไม่ไปบดบังวิสัยทัศน์ของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นอื่นๆแล้ว ยังจะช่วยให้คุณไม่สูญเสียพื้นที่เวลาใช้งานค่ะ ชุดอุปกรณ์ผลิตจากวัสดุคุณภาพเยี่ยม แข็งแรง ทนทาน อีกทั้งยังมีระบบ Soft Down Stay ที่ช่วยลดแรงกระแทกขณะปิด ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คุณใช้งานได้ง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น คือจังหวะการปิดกลับของหน้าบาน ที่คุณสามารถเลือกปรับจังหวะช้าเร็วได้ตามต้องการค่ะ และนี่ก็เป็นอุปกรณ์ประกอบเฟอร์นิเจอร์ดีๆจาก Home Decorative Product ที่นำมาฝากค่ะ